กลับมาช่วงนี้ฉลาดรู้นะคะ ก่อนที่จะพาไปรู้อย่างชาญฉลาดเชิญชวนคุณผู้ชมก่อนค่ะ เข้าไปร่วมกดไลค์กันในแฟนเพจของซื้อได้ใช้คุ้ม เพราะวันนี้มีของรางวัลมาแจกกันด้วย เข้าไปกดไลค์รอไว้ก่อนกติกาเป็นอะไรเดี๋ยวมาบอกช่วงหน้าค่ะ
ใช่แล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดูต่อว่าสมัยนี้ไม่ยากอีกต่อไปแล้วนะ เวลาเราทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซอยากจะชอปปิ้งออนไลน์
อ่าแน่นอนเนี่ยเลือกซื้อของเลย
ภาพรวมของ ผู้บริโภคเนี่ยใช้มากขึ้นเพราะว่าอะไรสมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
สามจี เข้ามา สี่จี ก็ต่อเดี๋ยวปีหน้าคงได้ใช้กันอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นครับเราไปดูว่าสาธารณูปโภคพื้นฐาน ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเติมเงินค่ามือถือสารพัด แม้ว่าตั๋วออนไลน์อย่างพวกตั๋วหนัง
ตั๋วหนังนี่ซื้อในมือถือตลอดนะ
ตั๋วหนังจองเยอะนะ เป็นไง
ไม่ต้องไปเข้าคิวยืนรอให้เมื่อย
สะดวกประหยัดไหม
ดีกว่าได้เลือกเหมือนข้างหน้าหน้าโรงเลย
เออ ประหยัดเวลาแต่ว่าประหยัดตังค์ไหม
เอ้ยมีมีส่วนลดมีส่วนลดเหมือนกันมีส่วนลดด้วย
มีส่วนลดใช่ไหมอ๋อตามแคมเปญการตลาดที่เขาเอามาลดแลกแจกแถมนะครับ แต่ว่าภาพรวมนั้นคุณผู้ชมเขาคิดเห็นกันอย่างไรแล้วที่ผ่านมาทิศทางของการตลาดในการจ่ายเงินออนไลน์แบบกระเป๋าสตางค์แบบนี้เขาเป็นไปในทิศทางไหนติดตามนี้เลยครับ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง มูลค่าของ หกพันห้าร้อย ล้านบาท คนไทยใช้โซเชียลมีเดียสูงถึงกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กระจายอยู่ในทุกช่วงวัย ส่วนใหญ่เป็นนักเรียน นักศึกษา พนักงานลูกจ้างของภาคเอกชนและรัฐ รวมไปถึงเจ้าของกิจการ ขณะที่สินค้าที่คนนิยมซื้อผ่านโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่จะเป็นแฟชั่นเสื้อผ้า รองเท้า อุปกรณ์ไอที เครื่องสำอาง สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยช่วงราคาที่นิยมซื้ออยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อครั้ง และยิ่งอายุมากขึ้นจะนิยมซื้อสินค้าที่มีราคาแพงขึ้น มาดูผลสำรวจ Kaspersky Lab พบว่าผู้ใช้จำนวน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกไม่มั่นใจเมื่อทำธุรกรรมการเงินออนไลน์ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ใช้เกินครึ่งเชื่อว่าการทำธุรกรรมออฟไลน์แบบเดิมน่าเชื่อถือกว่าแบบออนไลน์ และผู้ใช้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นพ้องต้องกันว่า offline banking ต้องปลอดภัยกว่าแน่นอน แต่ถึงแม้ว่าจะกังวลเรื่องความปลอดภัยตามที่กล่าวข้างต้น แต่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ก็ใช้บริการธุรกรรมออนไลน์ พบว่าผู้ใช้ เจ็ด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้คอมพิวเตอร์และแล็ปท็อปในการจ่ายเงินออนไลน์ ผู้ใช้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้แท็บเล็ต ผู้ใช้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้สมาร์ทโฟน และผู้ใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่มีสมาร์ททีวีระบุว่าใช้สมาร์ททีวีในการทำธุรกรรมออนไลน์ นอกจากนี้ยังพบผู้ใช้จำนวน หนึ่งใน ห้า ที่ไม่ได้ใช้มาตรการเพื่อปกป้องข้อมูลการเงินใดๆเลย แต่ธุรกิจ digital money หลายแห่งได้ก้าวข้ามข้อจำกัดนั้นไปแล้ว ด้วยระบบ Cyber Security อย่างในกลุ่มธุรกิจ e-money ของโอเปอเรเตอร์แต่ละรายจะมีจุดเด่นแตกต่างกัน ถ้าเล่นเกมจะใช้งาน True Money ส่วน Pay สบายก็จะโดดเด่นด้านออนไลน์ช้อปปิ้ง ส่วน M-Pay จะถูกนำไปใช้ชำระค่าบริการต่างๆ ทำให้จุดแตกต่างจะอยู่ที่กลุ่มการให้บริการกับพาร์ทเนอร์มากกว่า การสมัครใช้งานบังคับให้ใส่เลขบัตรประชาชนเพื่อสมัครใช้บริการ แต่ปัจจุบันเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ตั้งรหัส สี่ หลักก็พร้อมใช้งานแล้ว เพียงแต่จะมีข้อกำหนดตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทย และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.กำหนดไว้คือ ใช้งานวงเงินได้ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อเดือน แถมยังสามารถใช้งานร่วมกับตู้เติมเงินที่ไม่ใช่บริการของธนาคารอีกกว่า หกหมื่น จุด ตามหน้าร้าน เอ ไอ เอส Telewish ร้านสะดวกซื้อ และตู้เติมเงินอย่างบุญเติม ก็สามารถเติมเงินเข้ามาไว้ใน M-Pay ได้ทันที หรือพวกบัตร Rabbit เพิ่มความสะดวกสบาย สามารถชำระเงินรวมกว่า สองร้อย รายการ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบัตรเครดิต และค่ามือถือด้วยครับ
โอ้สะดวกจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าจะทำทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องไปต่อคิวทำในมือถือได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ
อืม
บางจุดที่เขาให้ใช้บริการเนี่ยลดราคาพิเศษเฉพาะคนที่ใช้บริการผ่านออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ แม้ว่าผลสำรวจอย่างที่เห็นนะครับว่าคน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังบอกว่าให้ความเชื่อถือของธุรกิจอีคอมเมิร์ซแบบออนไลน์อ่ะน้อยลงไปหน่อย แต่ว่าอนาคตตอนนี้ตัวเลขมันเริ่มลดลงลดลงคือคือขยับแบบลดลง
อืม ขยับไหมคะ
ขยับลดลงคือว่ามีความเชื่อว่าอืมมันจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อา
ใช่ไหมคืออันนี้คือตัวเลขของเดิมเมื่อสักประมาณสำรวจไม่มีการสำรวจของมา Kaspersky Lab เมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยระบบ
ค่ะ
Security อ่ะ ผมมีตู้แนะนำอย่างตู้เติมเงินออนไลน์อย่างบุญเติมเนี่ยบุญเติมตู้ส้มๆใช่ไหมตอนนี้เขากระจายแต่ละจุดอยู่ค่อนข้างหลากหลายทั้งกรุงเทพแล้วก็ทั่วทุกภูมิภาคเลย
ค่ะ
จะมี
มี หลักหมื่นตู้อะ
เป็นหลักหมื่นตู้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเอามาในรายการด้วย แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้ครับแต่กำลังจะบอกใช่ฮะกำลังจะบอกว่าคือสมัยนี้มันไม่ใช่แค่เติมเงินมือถือได้นะ
อยากดูใช่ไหม <chuckles> ค่ะ
จ่ายค่านี่ได้ด้วยอะไรนะ น้ำ
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าไฟ
เออแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ตู้น้ำ ตู้น้ำ
ชั่งน้ำหนักได้ด้วยคุณผู้ชม
เฮ้ย
จริงชั่งน้ำหนักได้ด้วยที่สำคัญเนี่ยนะคะเขาบันทึกเป็น
ชั่งน้ำหนักเหรอ?
record ประจำตัวให้เราได้ว่าเดือนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ถ้ามาชั่งอีกครั้งหนึ่งคุณจะน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็คำนวณให้เสร็จสรรพเลยรวมกันอยู่ในตู้นี้
แต่เดี๋ยวไม่ต้องสงสัยแต่ผมแปลกใจว่ามันเป็นตู้สาธารณะนะ
ทำได้ทุกอย่าง
อย่างนี้คนอื่นมาเขาก็รู้สิว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไง แต่นี่
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันละกัน
เขาใช้วิธีการอะไร
ค่ะ
น่าสนใจมาก
เดี๋ยวขอพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้าจะพาไปเจาะลึกกับเจ้าตู้วิเศษนี้เลยค่ะ